ลิเวอร์พูลเตรียมสร้างเซอร์ไพรส์ ขายอลิสซง เบ็คเกอร์และควีวิน เคลเลเฮอร์ ปิดดีลมามาดัชวิลี่เฝ้าเสาฤดูกาลหน้า ลิเวอร์พูล ทีมจ่าฝูงแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วางแผนสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตำแหน่งผู้รักษาประตู โดยมีรายงานว่าเตรียมปล่อยตัวอลิสซง เบ็คเกอร์ และควีวิน เคลเลเฮอร์ ออกจากทีมหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า พร้อมดึงจอร์จี้ มามาดัชวิลี่ นายด่านชาวจอร์เจียจากบาเลนเซีย เข้ามาเป็นตัวหลักแทนในฤดูกาลถัดไป อลิสซง เบ็คเกอร์ ย้ายมาจากโรม่าในปี สองพันสิบแปด ลงสนามให้ทีมไปแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นัด พร้อมสร้างชื่อเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลก ลิเวอร์พูลอาจพิจารณาปล่อยตัวเพื่อระดมทุนและปรับโครงสร้างทีมใหม่ โดยเฉพาะในยุคของอาร์เนอร์ ที่ต้องการนำเสนอความสดใหม่ให้กับทีม ควีวิน เคลเลเฮอร์ มือสองชาวไอริชที่เฝ้ารอโอกาสอย่างอดทน แต่ยังไม่สามารถขึ้นเป็นมือหนึ่งถาวรได้ แม้ได้รับโอกาสลงสนามในบางช่วง แต่การย้ายออกเพื่อหาโอกาสลงเล่นมากขึ้นอาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่าสำหรับเจ้าตัว ลิเวอร์พูลได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวจอร์จี้ มามาดัชวิลี่จากบาเลนเซีย ด้วยค่าตัวประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์ นายทวารวัย ยี่สิบสาม ปีได้รับการยกย่องว่า เป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่มีอนาคตสดใสที่สุดในยุโรป ด้วยรูปร่างสูงใหญ่การป้องกันลูกยิงที่ยอดเยี่ยม และความนิ่งภายใต้แรงกดดัน มามาดัชวิลี่จะเข้ามาเป็นผู้รักษาประตูตัวหลักของลิเวอร์พูลในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก และถือเป็นการเสริมความแข็งแกร่งในระยะยาว การตัดสินใจครั้งนี้อาจสร้างความไม่พอใจในหมู่แฟนบอลที่ผูกพันกับอลิสซงและเคลเลเฮอร์อย่างลึกซึ้ง แต่ฝ่ายบริหารมองว่าเป็นการลงทุนในอนาคต เพื่อรักษาความแข็งแกร่งของทีม การเข้ามาของมามาดัชวิลี่สะท้อนถึงแผนการสร้างทีมระยะยาวของลิเวอร์พูลที่ต้องการผู้เล่นที่มีศักยภาพสูงเพื่อท้าชิงแชมป์ในทุกรายการ แฟนบอลต้องรอติดตามว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลต่อความสำเร็จของหงส์แดงอย่างไรในอนาคต